การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สาขาวิชาชีพหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ อาชีพช่างเมคคาทรอนิกส์ เป็นการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ที่ได้เชิญคณะตัวแทนศูนย์ทดสอบสมรรถนะของบุคคล ตามมาตรฐานสาขาอาชีพเมคคาทรอนิกส์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ มาเยี่ยมชมการเรียนการสอนของนักศึกษาเมคคาทรอนิกส์มาตรฐานเยอรมัน วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning พี บี แอล โดยได้รับเกียรติจากดรนพพล ปิยตรภูมิ ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เป็นประธานในการสัมมนา ดรประเสริฐกลิ่นชู ผู้อำนวยการวิทยาลัย อี เทค กล่าวต้อนรับ โดยมีนายนิธิวัฒน์ สิริปริยพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารคุณวุฒิวิชาชีพ สาม ดำเนินการสัมมนา และมีมิสเตอร์มาร์คุส ฮอฟแมน ผู้เชี่ยวชาญบูรณาการ ซี ไอ เอ็ม และผู้อำนวยการโครงการ จี ที ดี อี อี เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีคณะผู้เข้าร่วมสัมมนาอีกจากหลากหลายองค์กร โดยวิทยาลัย อี เทค ได้จัดการเรียนการสอนสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์มาตรฐานเยอรมัน ซึ่งได้รับการรับรองจากหอการค้าเยอรมันไทย ซึ่งนักศึกษาที่เรียนในสาขาวิชานี้ จะได้เรียนรู้ทักษะทางด้านหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติต่างๆ และมีการเรียนการสอนตามรูปแบบ พี บี แอล เมื่อนักศึกษาผ่านการทดสอบ Interim และ Final Test จะได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาสาขาเมคคาทรอนิกส์ระดับ B-Level ตามมาตรฐานเยอรมัน โดยหอการค้าเยอรมันไทย พร้อมกันนี้ยังได้รับการรับรองสมรรถนะความรู้สาขาวิชาชีพเมคคาทรอนิกส์ อาชีพช่างเมคคาทรอนิกส์ชั้น ห้า โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งถือเป็นการเรียนการสอนที่ได้รับ Co-Certificate แห่งแรกในประเทศไทย นักศึกษา อี เทค ที่เรียนตามมาตรฐานเยอรมัน จะได้รับความรู้ทางด้านเมคคาทรอนิกส์หุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติต่างๆ และมีความสามารถในการนำเสนอได้เป็นภาษาอังกฤษ
This device, we make everything by ourselves. This method, milling, drilling, lathe, and then assembly together to be complete device.
Program will console and measure foot center. Pick and place can up and down, forward, backwards, and the gripper can open and close.
We can press move left by stepping motor, checking position by proximity sensor.
A second problem is side steel. The old part cannot move up and down. We make a new part two piece.
ปัจจุบันวิทยาลัย อี เทค เปิดสอนสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์ในระดับ ปวส ตามมาตรฐานเยอรมัน และยังได้เป็นศูนย์ทดสอบสมรรถนะความรู้ สาขาวิชาชีพเมคคาทรอนิกส์ อาชีพช่างเมคคาทรอนิกส์ชั้น สาม สี่ และ ห้า รวมทั้งยังได้ร่วมกับสมาคมการพิมพ์ไทย ในการประเมินสมรรถนะความรู้สาขาวิชาชีพอุตสาหกรรมการพิมพ์ สาขางานก่อนพิมพ์ อาชีพช่างออกแบบสิ่งพิมพ์ชั้น สาม ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพอีกด้วย เราจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในมาตรฐานระดับสากล